แผ่นดินกูอยู่ตรงนี้มานานแล้ว ยุคอื่น แม่ทัพบุญสินไม่ทราบ ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะพวกเรา ไม่ได้เข้าไปร่วมมีส่วนร่วมในจุดนั้นและ ไม่ทราบว่าสภาพแวดล้อมเกิดอะไรขึ้น แต่ที่แน่ๆยุคนี้ ยอมไม่ได้ และ จะทวงคืน อีกถ้ามีโอกาส ที่ผ่านมาสี่คืนห้าวัน ทำแล้วครับ ยอมสละชีวิต น้องๆทหารสิบห้านายตาม ตามภาพฉาย สิบห้าชีวิตนั้น ที่พวกเราได้เห็น ด้วยความกล้าหาญ แลกเอาภูมะเขือคืนมา ช่องงานม้าคืนมาปิดปราสาทตาเมืองธม